ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น มีศิลปินหนุ่มที่มีชื่อว่าเคนนิจิ เขาเป็นคนที่รักการวาดรูปมาก แม้จะไม่เคยมีชื่อเสียงอะไร แต่ว่าเขาก็มั่นใจในฝีมือของตัวเอง ทุกๆวันเขาจะนั่งวาดภาพในห้องสตูดิโอเล็กๆของเขา จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็พบว่าทุกครั้งที่เขาวาดสิ่งนั้นลงไป ภาพนั้นก็จะกลายเป็นจริง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ นิทานสยอง และวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า ภาพวาดที่กลายเป็นจริง ก่อนจะไปเริ่มนะครับก็เหมือนเดิม ผมอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้ผมมีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป มันเริ่มจากการวาดดอกไม้สีสดที่เขานั้นเห็นในสวนหน้าบ้าน ในวันถัดมาเขาก็พบว่ามีดอกไม้เหล่านั้นปรากฏอยู่ในสวนจริงๆ เขารู้สึกตื่นเต้นและก็ตกใจในเวลาเดียวกัน แต่ว่าแทนที่จะหยุด เขากลับเริ่มทดลองวาดสิ่งต่างๆที่แปลกประหลาดมากขึ้น อย่างเช่น สัตว์ที่ไม่เคยเห็นในโลกนี้ หรือแม้กระทั่งอาวุธที่มีพลังอำนาจทำลายสูง เคนนิจิเริ่มรู้สึกว่าเขาควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ยิ่งเขาสร้างมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกิดสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ เริ่มจากภาพของมอนสเตอร์ยักษ์ที่เขาวาดเล่นในวันหนึ่ง มันเกิดขึ้นในโลกจริง และก็เริ่มสังหารผู้คนในเมือง เคนนิจิพยายามจะทำลายมัน แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถจะหยุดมันได้ ทุกครั้งที่พยายามจะลบมันออกจากโลกนี้ กลับกลายเป็นว่ามันก็กลับมามีชีวิตขึ้นมาใหม่ มันเริ่มแย่ลงเมื่อเขาวาดภาพของคนที่เขาเกลียดที่สุด ชายที่เคยทำร้ายเขาในอดีต ชายคนนั้นกลายเป็นปีศาจที่ลึกลับ และคุกคามชีวิตของทุกคนที่เขาอยู่ใกล้ ในที่สุด เคนนิจิก็รู้ว่าเขากำลังสร้างสิ่งที่อันตรายเกินไป และเริ่มพยายามจะหาวิธีหยุดสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา แต่มันก็ช้าเกินไปแล้ว วันหนึ่ง เคนนิจิเดินเข้าไปในสตูดิโอ และก็พบว่าภาพวาดของเขาได้เริ่มเคลื่อนไหว เมื่อเขาพยายามจะลบภาพนั้นออก มันก็ยิ่งขยายตัว และก็กลายเป็นจริงในทุกๆที่ รอบๆตัวของเขาก็มีแต่วิญญาณที่เขาไม่เคยวาดขึ้นมา แต่กลับปรากฏอยู่ในโลกนี้ ในที่สุด เคนนิจิก็ไม่สามารถจะหนีจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาได้ เขาถูกปีศาจที่เขาวาดฆ่าตาย โดยที่ไม่มีใครเหลือรอดจากความกลัวที่เขาสร้างขึ้นมา และเมื่อเขาตาย โลกก็กลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาวาดไว้ มอนสเตอร์ ความกลัว และความตายที่ไม่มีวันสิ้นสุด หลังจากที่เขาตาย โลกที่เคยสงบสุขก็กลับมาเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความกลัวและก็ความโกลาหล ภาพที่เขาวาดขึ้นนั้นไม่ยอมหยุดนิ่ง และก็เริ่มขยายตัวออกไปจนกระทั่งครอบคลุมทั่วทั้งเมือง ทุกสิ่งที่เคนนิจิวาดขึ้นมา ตั้งแต่สัตว์ประหลาดไปจนถึงวิญญาณที่มองไม่เห็น ต่างก็กลายเป็นภัยคุกคามที่ยากจะหยุดยั้ง เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไป ในหมู่บ้านที่เคยรู้จักเขาต่างก็พูดถึงความบ้าคลั่งของเขาในการวาดสิ่งต่างๆ แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะหยุดภาพเหล่านั้นได้ยังไง หรือว่าใครจะเป็นคนที่สามารถควบคุมมันได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามิยะ ที่เคยเป็นเพื่อนสนิทของเคนนิจิกลับมาเยือนเมืองนี้ เธอได้รับข่าวเกี่ยวกับการตายของเขา และการกระจายของสิ่งที่เขาสร้างขึ้น มิยะไม่เชื่อในสิ่งที่เล่าขาน แต่เมื่อเธอเดินมาถึงเมือง เธอกลับพบว่าเมืองนี้แทบจะถูกยึดครองด้วยภาพที่เขาน่ะเคยวาดไว้ มิยะไม่สามารถจะทนเห็นความสยองขวัญนี้ได้ เธอเริ่มค้นหาวิธีหยุดความบ้าคลั่งนี้ด้วยความหวังจะหาวิธีจะลบล้างภาพทั้งหมดออกไปจากโลกนี้ เธอพบว่าภาพที่เคนนิจิวาดนั้นจะคงอยู่ไปจนกว่าเขาจะกลับมาเอง แต่ว่าการกลับมาของเคนนิจินั้นไม่ใช่การกลับมาในทางที่ใครคาดหวังไว้ ในคืนหนึ่ง ขณะที่มิยะนั่งอยู่ในห้องสตูดิโอของเคนนิจิ และก็พยายามจะศึกษาภาพที่เขาทิ้งไว้ เธอก็เริ่มรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวในห้องนั้น ภาพวาดของเคนนิจิเริ่มส่องแสง และก็กระตุกไปมา เหมือนกำลังพยายามจะเรียกให้เธอน่ะไปใกล้ๆ เมื่อเธอลุกขึ้นและก็เดินเข้าไปใกล้ภาพที่มุมห้อง เธอก็ได้ยินเสียงแว่วดังมาจากภาพเหล่านั้น และมันก็เป็นเสียงของเคนนิจิ มิยะช่วยฉันด้วย ก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงนั้นก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน และก็ชวนให้เธอหวาดกลัวอย่างสุดขีด ภาพเริ่มเคลื่อนไหวไปมา และจู่ๆ เธอก็เห็นเคนนิจิยืนอยู่ตรงหน้า แม้เขาจะไม่ได้มีร่างกายที่สมบูรณ์ แต่ใบหน้าของเขากลับแสดงถึงความเจ็บปวด และก็ความสิ้นหวัง ฉันทำไปแล้วมิยะ ฉันไม่สามารถจะหยุดมันได้ ทุกภาพที่ฉันวาดกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีทางจะหลีกหนีได้ มิยะเริ่มตกใจอย่างหนัก แต่ก่อนที่เธอจะทำอะไรได้ ภาพทุกภาพในห้องก็เริ่มแผ่ขยายออกไป สัตว์ประหลาดและก็วิญญาณที่เคนนิจิวาดขึ้นมา ก็เริ่มก่อตัวจากกรอบภาพ พวกมันยื่นมือออกมาจากผืนผ้าใบ และก็โหยหาชีวิตใหม่ที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว มิยะพยายามจะหาทางหนี แต่ภาพที่เคนนิจิวาดมันก็ไล่ล่าเธอ เหมือนมันกำลังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธออยู่ สุดท้ายมิยะก็พบว่าไม่มีทางหลบหนี ทุกครั้งที่เธอพยายามจะหลบซ่อน ภาพใหม่ๆ จะปรากฏขึ้น และจะมอบความตายกับเธอในที่สุด และก่อนที่มิยะจะถูกภาพของเคนนิจิฆ่าตาย สิ่งที่เธอเห็นก็คือการที่เคนนิจิกลับมา แต่ว่าครั้งนี้เขากลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เขากลายเป็นปีศาจที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา เมืองที่เคนนิจิและก็มิยะเคยรู้จักกลายเป็นสถานที่แห่งความมืด และก็ความตายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ภาพที่เคนนิจิวาดขึ้นมานั้นก็ยังคงขยายตัวไปทุกที่ และไม่มีใครสามารถจะหยุดมันได้ เรื่องราวของศิลปินผู้สร้างความสยองนี้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมืองที่เคนนิจิและก็มิยะอยู่นั้นกลายเป็นสถานที่ที่เป็นความหายนะ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ภาพที่เขาวาดนั้นก็ยังคงคืบคลานไปทั่วโลก ภาพเหล่านั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่ไม่มีใครหลบหนีจากมันได้ และผู้คนที่พยายามจะหยุดมันกลับกลายเป็นเหยื่อของมัน ในตอนนี้ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามายังเมืองนี้อีก ทุกคนที่เคยได้ยินและก็จะมาสืบความจริงของเคนนิจินั้น กลับต้องจบชีวิตลงในมือของสิ่งที่เขานะวาดขึ้นมา พวกมัน มอนสเตอร์ วิญญาณ และสิ่งที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ เริ่มเป็นสิ่งที่ผู้คนต้องหลบหนีจากไปโดยตลอด แต่ว่าในที่สุดก็มีคนหนึ่งที่ไม่กลัวภาพเหล่านั้น เขาคือโคตะ นักวิจัยจากประเทศที่ได้ยินเรื่องราวของเมืองนี้ และภาพที่เคนนิจิวาดขึ้นมา โคตะไม่เชื่อในตำนานที่เล่าขาน เขาตัดสินใจเข้ามาค้นหาความจริง ด้วยความหวังว่าจะสามารถค้นพบวิธีในการจะหยุดสิ่งนั้นได้ โคตะเดินทางมาถึงเมืองในคืนหนึ่ง เขาสังเกตเห็นว่าทุกๆสถานที่ในเมืองเต็มไปด้วยภาพวาดที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ภาพเหล่านั้นค่อยๆเติบโตและก็เริ่มมีชีวิตขึ้นมา บางภาพก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา บางภาพก็มีกลิ่นอายของการคุกคาม เขารู้ทันทีว่าเขาต้องหาวิธีหยุดมัน ก่อนที่มันจะกลายเป็นความหายนะที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ โคตะเริ่มค้นหาห้องสตูดิโอของเคนนิจิ เขารู้ว่าภายในนั้นอาจจะมีคำตอบที่เขาต้องการ เมื่อเขามาถึง เขาก็พบกับภาพวาดที่เคนนิจิวาดไว้มากมาย ภาพที่มีทั้งมอนสเตอร์ ภาพของคนที่เขาน่ะรู้จัก ภาพของเหตุการณ์ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกภาพล้วนมีความเชื่อมโยงกับการตายและก็การทำลายล้าง ในที่สุดเขาก็เจอกับภาพหนึ่งที่แตกต่างจากภาพอื่น มันเป็นภาพของเคนนิจิเอง ภาพของเขาที่ยืนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่แปลกประหลาด เหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ใบหน้าของเคนนิจิในภาพนั้นดูเหมือนจะมีความหวังและก็ความสิ้นหวังผสมผสานกันอย่างน่าสยอง โคตะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาในภาพนี้ เขารู้ว่าเคนนิจินั้นไม่ได้ทำทุกสิ่งโดยตั้งใจ ภาพที่เขาวาดไม่ได้เป็นแค่การสร้างสรรค์ แต่เป็นการปลดปล่อยความกลัวและก็ความทรงจำที่เคยฝังอยู่ในจิตใจของเคนนิจิ ความกลัวที่ทำให้เขาสร้างสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ โคตะนั้นก็ตัดสินใจจะลองแก้สิ่งที่เคนนิจินั้นทำขึ้นมา เขาพยายามใช้ภาพนั้นในการหาทางกลับไปยังจุดเริ่มต้น โดยหวังว่าจะสามารถยกเลิกคำสาปที่เคนนิจินั้นสร้างขึ้นมาได้ แม้เขาจะรู้ว่าเสี่ยงที่จะกลายเป็นเหยื่อของมันก็ตาม เขาจมอยู่ในความคิดนั้นขณะที่ภาพของเคนนิจิก็เริ่มสั่นสะเทือนและก็เคลื่อนไหวไปมา สิ่งที่เขาทำค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะควบคุมได้ ภาพของเคนอิจิเริ่มหลุดออกมาจากกรอบ และก็กลายเป็นตัวตนที่มีชีวิต วิญญาณของเคนอิจิปรากฏขึ้นตรงหน้าของโคตะ ในรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความเจ็บปวด และก็ความกลัวที่สะสมอยู่ในตัวของเคนอิจิ คุณคิดว่าจะสามารถหยุดมันได้ไหม เสียงของเคนอิจิก็ดังขึ้นในความมืด โคตะไม่ตอบ เขารู้ว่าถึงจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีทางหยุดสิ่งนี้ได้ ความกลัวที่เคนอิจิได้สร้างขึ้นนั้น มันใหญ่เกินกว่าจะสามารถจัดการได้ในครั้งเดียว และในขณะที่โคตะพยายามจะหลบหนี ภาพทั้งหมดก็เริ่มยืดออกไปอีกครั้งหนึ่ง วิญญาณของเคนอิจิกลายเป็นสิ่งที่คุกคามชีวิตของเขา ภาพที่เขาวาดขึ้นตามใจชอบกลับกลายเป็นคำสาปที่ไม่มีทางหลุดพ้น โคตะก็ถูกกลืนไปในความมืดนั้น และเมืองที่เคนอิจิสร้างความตายให้กับทุกคนกลับกลายเป็นเมืองที่ไม่มีวันหลบหนีได้ สุดท้าย ภาพที่เคจิวาดไว้ก็ยังคงอยู่ และโลกก็กลายเป็นสนามของความตายที่เขาเองก็ไม่สามารถจะหยุดได้ ในช่วงเวลาที่โคตะถูกดูดเข้าไปในความมืด เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต้านทาน เสียงของเคจิก็ยังคงดังก้องในหัวของเขา เสียงนั้นก็ดังกระหึ่มราวกับมีร่างกายที่กำลังถูกฉีกขาดออกจากกัน ไม่มีทางจะหลบหนีได้หรอก
ไม่มีทางจะหลบหนีได้หรอก
ทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดที่ฉันวาด
ทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดที่ฉันวาด
เมื่อโคตะลืมตาขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในสถานที่ที่เขาคุ้นเคย ห้องสตูดิโอของเคนอิจิ แต่บางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยก็เริ่มเกิดขึ้น ภาพวาดทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหว เขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจของสิ่งที่เขาไม่สามารถจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน เสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่ย่ำอยู่บนผืนผ้าใบที่เต็มไปด้วยเลือดและก็ความมืด โคตะพยายามจะลุกขึ้น แต่ก็ไม่สามารถจะขยับตัวได้ ภาพทั้งหมดก็เริ่มล้อมรอบเขา เหมือนกำลังจับเขาอยู่ในกรอบ ทั้งภาพของเคจิที่มีใบหน้าที่บิดเบี้ยว ภาพของ monster ที่เขาเคยวาด ทุกอย่างกำลังเริ่มเคลื่อนไหวและก็ขยับตัว เคนอิจิ โคตะตะโกนขึ้นมา แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เขารู้ดีว่าทุกอย่างที่เขาพยายามทำมันเป็นเพียงแค่การยืนยันว่าคำสาปนั้นไม่สามารถจะหยุดได้ ในขณะนั้นภาพของเคจิที่เขาวาดขึ้นมาในวันแรก ภาพของเขาที่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์กลับปรากฏขึ้นมาในหัวของเขา ทุกๆเส้นเลือดในร่างกายของเขาดูเหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่กำลังจะหลอมรวมเขา ความเจ็บปวดเริ่มแผ่ขยายไปทั่วร่าง ราวกับมีสิ่งมีชีวิตที่กำลังเติบโตในตัวของเขา โคตะพยายามจะดิ้นรนออกจากความเจ็บปวดนั้น แต่กลับยิ่งรู้สึกถึงการเข้าสู่ความมืด เมื่อภาพของเคนอิจิเริ่มสร้างสิ่งที่ร้ายกาจขึ้นมา ภาพเหล่านั้นก็ไม่ใช่แค่การทำลายล้างต่อไป แต่มันเริ่มสร้างความจริงใหม่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น เคนนิจิที่เขารู้จักเปลี่ยนไปกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนอีกต่อไป ปีศาจที่มีใบหน้าบิดเบี้ยว ดวงตาที่ว่างเปล่า และรอยยิ้มที่น่าสะพรึงกลัวกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ตอนนี้
ตอนนี้
นายกำลังเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดฉันแล้วเสียงของเคจิกระดังขึ้นในหัวของโคตะ
นายกำลังเป็นส่วนหนึ่งของภาพวาดฉันแล้ว
และทุกสิ่งก็มืดลง เสียงของเขาหายไป ภาพวาดทั้งหมดหาย และความเงียบก็เริ่มเข้าครอบงำทุกสิ่ง ในเมืองที่เคจิเคยอาศัยอยู่ ไม่มีใครเหลือรอยต่อไป ทุกภาพที่เขาวาดขึ้นกลายเป็นความจริงที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีใครกล้าจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อไป ไม่มีใครกล้าเข้ามาในเมืองนี้ แต่บางครั้งเมื่อคนบางคนเดินผ่านเมืองนั้นในยามค่ำคืน พวกเขาก็จะเห็นแสงจางๆจากห้องสตูดิโอเก่า และหากพวกเขามองไปที่หน้าต่าง ภาพที่เคนจิวาดไว้นั้น มันก็ยังคงมีชีวิต ไม่มีใครสามารถลบล้างความกลัวที่เขาสร้างขึ้นมาได้ และในโลกนี้ก็ยังคงมีผู้คนบางคน ที่ต้องการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อพวกเขาวาดสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันจะต้องแลกกับอะไรบ้าง ทุกๆภาพวาดที่เกิดขึ้นในอนาคต อาจจะเป็นการเริ่มต้นของความหายนะครั้งใหม่ และในที่สุดทุกภาพที่เคจิสร้างขึ้นมา ก็กลายเป็นภาพแห่งการทำลายล้างที่ไม่มีวันจบสิ้น และเพื่อนๆล่ะครับ เคยวาดภาพแล้วภาพนั้นมีชีวิตหรือเปล่า เพราะบางทีสิ่งที่เพื่อนๆกำลังวาดลงไปนั้น อาจจะกำลังทำลายโลกใบนี้ หรือว่าชีวิตของเพื่อนๆเองก็เป็นได้